สวัสดีค่ะสำหรับใครที่เริ่ม Work from home หรือไม่มีเวลาช้อปปิ้งในห้าง ดวงอยากแนะนำเว็บไซต์ club21global.com รับรองถูกใจคนรักแฟชั่นแน่นอนค่ะ เผื่อหลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้ว่า Club 21 มีเว็บไซต์ให้เราได้เข้าไปเลือกช็อปสินค้ากันแล้วนะคะ รวมแบรนด์แฟชั่นระดับโลกในเครือ Club 21 มากมาย ไม่ว่าจะเป็น 3.1 Phillip Lim Alexander Wang Comme des Garçons DKNY Paul Smith Mulberry และอีกมากมายกว่า 50 แบรนด์เลยทีเดียว และการใช้งานเว็บไซต์ก็ไม่ยากเลยค่ะ ถ้าใครเป็นสมาชิก Club 21 อยู่แล้ว ก็สามารถล็อกอินง่ายๆ แค่ใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือ และกรอก OTP ถ้าใครที่ยังไม่เป็นสมาชิกก็กดสมัครได้ง่ายๆ เช่นกันค่ะ และวันนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามดวง ก่อนชำระเงินดวงมีโค้ดดวงพอชเราจะได้ลด 10% ไปด้วยค่ะ หลังจากชำระเงินแล้วก็รอรับสินค้าอยู่บ้านได้เลยค่ะ